สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงประจำเดือนกันยายนนะคะสำหรับชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมภ์ค่ะ ช่องของเรายึดวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกุมภ์ก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้ค่ะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไปไม่ได้เหมาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนานะคะ เดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิป ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะคะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตก ผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะ นาราจะอ่านดวงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของดวงความรักอย่างเดียวแล้วนะคะ จะเป็นการเพิ่มในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเข้ามาด้วยในคลิปเนาะ จะเพื่อความหลากหลาย เพื่อความหลากหลายในเรื่องของการรับชมรับฟังแล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้มีปัญหานะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆที่เราอยากจะรับฟังนะก็เอาไว้เป็นเรื่องที่เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนนะคะ การงานการเงินก็ได้นะคะ อยากจะให้มีความหลากหลายนิดนึง จะได้ไม่ต้องเน้นไปแค่เรื่องเดียวนะคะ แต่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นาราก็ยังอ่านให้เหมือนเดิมนะคะ ในหนึ่งคลิปเนาะ แต่จะไม่ได้ทำคลิปแยกแล้วนะคะ ก็จะทำเป็นคลิปรวมไปเลยนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ เดี๋ยวนาราจะอ่านในเรื่องของเอ่อโหราศาสตร์ดวงดาวก่อน แล้วเดี๋ยวนาราจะเปิดไพ่ประกอบให้นะคะ เนาะโอเค โหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ อยู่ตรงนี้นี่ เมื่อก่อนน่ะ ก่อนเดือนก่อนหน้านี้มันอยู่ในเรือนคู่ครองเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ ในช่วงเดือนสิงหานะคะ ก็จะมีประเด็นเรื่องของการที่อาจจะไปโฟกัสนะคะ บางคนมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของคู่ครองนะคะเนาะ อาจจะเป็นจังหวะเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ดีเลยก่อนหน้านี้นะคะ แต่บางคนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะต้องบอกว่ามันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาสำหรับบางคู่เนาะ แล้วเดือนนี้นะคะมีดาวอาทิตย์เข้ามาเล็งนะ ดาวเสาร์ด้วยนะ อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะนั้นธีมดวงในช่วงเดือนกันยายนก็จะเน้นไปเรื่องคู่แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ นารามองว่า คือมันมีประเด็นมันมีปัญหามาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วละการงานหลายๆคนอาจจะปลงไปแล้วก็ได้นะคะในเรื่องของการงานก็ไม่ได้แบบ ถึงขั้นแบบว่าจะทนกับมันไม่ได้บางคนน่ะมีปัญหาจนอยู่กับมันได้แล้ว <laughs> ถูกไหมมีปัญหาเรื่องของการงานจนเรารู้สึกว่าอยู่กับมันได้แล้วแหละปลงแล้วนะคะแต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนเข้ามามีตลอดเลยชาวลัคนากุมราศีกุมจะรู้สึกว่า มันอะไรกันนักกันหนาวะกับเรื่องความรักนี่เกิดมาเนี่ยเราอาภัพรักหรือเปล่าหลายคนอาจจะรู้สึกแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะมันแค่เป็นจังหวะเฉยๆเนาะมันไม่ได้แบบว่าเป็นอย่างนั้นตลอดเวลานะ ทีนี้นะคะดาวอาทิตย์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถึงประมาณ กลางหลังวันที่ เดี๋ยวนะ หลังกลางเดือนกันยายนนะคะมันจะอยู่ตรงนั้นยาวๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของการเคลียร์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์รวมไปถึงในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการเคลียร์นะคะทรัพย์สินมรดกนะคะหรืออาจจะเป็นจังหวะเวลาที่หลายคนเนี่ยมีข่าวดีเข้ามาในช่วงเดือนสิงหานะคะแล้วก็เป็นจังหวะเวลาของการพูดคุยเรื่องของสินสอดทองมั่นก็ได้หรือบางคนมีปัญหากันในเรื่องสินสอดทองมั่นนะเอาจริงๆนะเออมีคู่ไหนที่มีปัญหากันในเรื่องนี้บ้างนะไหนคอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อยอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้มันมีประเด็นเข้ามาในในเดือนนี้ ในเรื่องการงานของคุณเนี่ยนะคะก็คือดาวดาวการงานของคุณจริงๆคือดาวเสาร์เนาะอาจจะเป็นเรื่องของการมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนโครงสร้างในเรื่องของการงานเข้ามาหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่างานที่คุณทำอยู่อะค่ะมันรู้สึกว่าความรับผิดชอบมันเยอะขึ้นหรือคุณอาจจะมีเวลาดูแลตัวเองหรือพักผ่อนตัวเองน้อยก็หาเวลาจัดสรรเวลาดีๆนะคะเพราะว่ารู้สึกว่างานเนี่ยมันยังไม่ได้เบาลงเลยนะคะมันก็จะมีแบบเพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆหรือว่าหนักอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละนะคะว่าเราจะ manage จัดการบริหารเวลาในการที่จะมาดูแลตัวเองยังไงนะคะ อย่าให้งานมันกินเรานะ <laughs> งานทำงานหนักอะค่ะมันเหมือนกับว่ามันจะส่งผลเสียมาถึงสุขภาพของเราด้วยนี่นาราก็เตือนไปก่อนนะคะในเรื่องของการงาน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะดาวการเงินเดินถอยหลัง สิ่งที่นาราจะเตือนคือการเอาเงินไปลงทุนนะคะแบบผิดๆมีคนชวนไปลงทุนแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันกำไรมันน่าจะดีนะคือเราคาดหวังไว้ว่าเงินมันจะได้มาแล้วกำไรมันจะงอกเงยแต่นารากำลังจะบอกว่า สิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่คุณฟังมามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เนี่ยถ้ามีใครมาชวนไปลงทุนหรือไปทำอะไรแล้วมันดูกำไรแบบเวอร์ๆบอกได้เลยว่าปฏิเสธได้ปฏิเสธไม่ควรลงทุนนะคะเพราะว่ามันมีแต่เสียกับเสียนะคะดาวเนปจูนเนี่ยมันเป็นดาวแห่งความหลงหลงอยู่ในเรือนการเงินของคุณมันทำมุมเล็งดาวพุธนะคะที่เดินถอยหลังอยู่ในเรือนการเงินซึ่งเป็นเรือนหนี้สินถ้าคุณนะคะ ทำอะไรแบบไม่คิด นะคะทำอะไรแบบไม่คิดเนี่ยคุณจะเสียเงินและเป็นหนี้โดยใช่เหตุนะหรือถ้าใครวางแผนจะกู้เงินทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้ยังไม่เหมาะ จังหวะเวลานี้ไม่เหมาะนะเพราะว่าอะไรดาวเนปจูนถอยหลังถึงสิ้นปีดาวพุธมันเดินถอยหลังมาเล็งดาวเนปจูนนะคะจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน พุธมันเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรดาวเจ้าเรือนหนี้สินดาวเจ้าเรือนการเงินอีกเจ้าเรือนหนึ่งของคุณและดาวพุธมันเป็นดาวแห่งความคิดการเจรจาการสื่อสารการ communication แล้วมันเดินถอยหลังหมายความว่าความคิดความอ่านของคุณอาจจะไม่ได้คิดถี่ถ้วนแบบปกติ นะคะแล้วมะเร็งเนปจูนอีกอาจจะคิดแบบหลงๆหรือมีคนมาพูดให้คุณรู้สึกมีความคิดที่มันหลงผิดไปอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของการเงิน นะคะหรือถ้าเป็นอีกในหนึ่งในเรื่องของการใช้เงินตามอารมณ์อันนี้ก็ต้องเตือนไปก่อนนะคะเพราะว่าดวงการเงินเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะในช่วงเดือนกันยาก็เตือนไว้ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะดาวเจ้าเรือนความรักความสัมพันธ์ของคุณคือดาวอาทิตย์นะคะมัน จะย้ายเข้าสู่เรือนแปดนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะถ้าจังหวะเวลานี้เนี่ยอยู่เป็นโสดได้อยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้ามีคู่เข้ามาเนี่ย มันยังไม่ไม่ไม่ใช่จังหวะเวลาของการเจอคู่เพราะว่าถ้าคุณจะเจอเนี่ยคุณเจอมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วเดี๋ยวรอหลังประมาณเดือนหน้าเดือนตุลาคมนะรามองว่าถึงจะดีเนาะในเรื่องของการที่ถ้าจะออกเดทเนี่ยให้รอหลังวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสองกันยายนไปก่อนช่วงจังหวะเวลานี้อยู่คนเดียวได้ดีแล้วค่ะอยู่คนเดียวไปแฮปปี้กว่าอีกนะคะทีนี้นะคะคนที่มีคนคุย ไม่มีสถานะสถานะเนี่ยนะคะได้ไม่ได้เดี๋ยวคำตอบมานี่แหละในช่วงเดือนกันยายนเพราะว่าอะไรดาวอาทิตย์นะคะมันย้ายเข้าสู่เดือนแปดมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาโดยเฉพาะคู่ที่คุยกันมานานแล้วทีนี้มันก็จะตกลงกันได้แล้วแหละว่าจะเป็นแฟนกันหรือจะต่างคนต่างไปนะหรือสถานะอาจจะเป็นคนคุยต่อไปแต่คำตอบมันมาแน่ๆนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะว่าไอ้คนคุยคุยเอ๊ะที่คุยอยู่นานเนี่ยมันจะอะไรยังไงคำตอบมานะคะแต่มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแน่นอนในเรื่องของความสัมพันธ์เปลี่ยนดีไม่ดีขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนาราบอกเสมอว่าพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันอันนี้คือเป็นอ่านดาวจรมันอาจจะกระทบกับคุณ หรือไม่กระทบเลยก็ได้นะคะก็รับชมรับฟังแบบมีวิจารณญาณแต่แนวโน้มมันจะเป็นไปในทิศทางนี้นะคะก็เอาไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วก็วางแผนกันแล้วกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทีนี้นะคะคนที่มีคู่ที่มีประเด็น มีประเด็นกันจริงๆเนี่ยหนึ่งเรื่องเงินหนี้สินการคุยกันตกลงกันไม่ได้ ในเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่ได้มีการ ลงทุนร่วมกัน นะคะที่ได้ลงทุนร่วมกันหรือการแบ่งจัดสรรผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์มีปัญหา หรืออาจจะไม่ได้ใช่เวนี้ก็ได้แต่นารามองว่ามันมีเรื่องของเงินเงินทองทองและทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์มันมีประเด็นปัญหากันหรือหลายคู่ตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของการ สู่ขอ สินสอดทองมั่นมีเข้ามาแน่นอน บางคนมีปัญหากันอยากแต่งแต่ไม่ไม่มีเงินสินสอดแล้วก็มีปัญหากับคนรักก็ได้ นะคะทีนี้นะคะถ้าถามว่ามันจะเคลียร์มันจะจบได้ไหมมันจะลงตัวกันได้หรือเปล่าได้นะ แต่ให้รอหลังวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนไปก่อนให้ดาวอาทิตย์มันหลุดมุมเสียและรอให้ดาวพุธมันเดินหน้าช่วงจังหวะเวลานี้ปณีประนอมได้ชะลอได้ชะลอไปก่อนหรืออาจจะบอกว่าขอเวลาไปคิดก่อนก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรอะไรสำคัญเพราะมีโอกาสมากๆที่จะตัดสินใจผิดพลาด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะพยายามเคลียร์ปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าตัดสินใจช่วงนี้เนี่ยคิดเยอะๆคิดถี่ถ้วนว่ามันจะไม่กระทบแล้วก็ไม่มีผลกระทบมาในภายภาคหน้า นะคะเป็นไปได้ชะลอไว้ก่อนนะคะเพราะว่าดาวพุธมันถอยหลังตั้งแต่วันเนี้ยวันที่นาราอ่านดวงเนี่ยยี่สิบสาม สิงหานะคะไปจนถึงวันที่นู่นสิบห้ากันยาเลยนะคะแล้วก็ดาวอาทิตย์มันยังเล็งดาวเสาร์อยู่ นะคะเพราะฉะนั้นรอให้ดาวอาทิตย์มันหลุดมุมเล็งไปก่อนแล้วก็ดาว พุธมันเดินหน้าไปก่อนนะคะอันนี้ถึงจะดีเนาะ ทีนี้มาที่คู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะสิ่งที่ต้องเตือนแล้วก็ต้องระวังเนี่ยนะคะน่าจะเป็นในเรื่องของการ ครอบครัวนะคะอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการที่ บุตรบริวารนะคะนำสร้างปัญหามาให้ก็ได้นะคะหรือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหมดเงินไปกับสิ่งของในบ้านของใช้ในบ้านนะคะเนี่ยเป็นไปได้สูงมากๆอ่ะมันมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินไปกับ สิ่งที่อยู่ในบ้านของในบ้านนะคะเกี่ยวข้องกับคนในบ้านคนในครอบครัวนำมาซึ่งการเสียเงินนะคะหรือนะคะสิ่งที่ต้องระวังอีกก็คือของการที่อาจจะหมดเงินไปกับสิ่งที่ตัวเองอยากได้มานานสิ่งที่รักนะคะ เช่นสมมตินะสมมติอยากได้ iPad อยากได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหมดอาจจะหมดเงินไปในลักษณะแบบนั้นก็ได้ใช้จ่ายเงินไปในเวนั้นก็ได้ถ้า บริหารจัดการ manage การเงินดีๆก็ ซื้อได้ค่ะไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรนะคะแต่ว่ามันเป็นมุมฉากหมายความว่าถ้าซื้อในช่วงเนี้ยนะช่วงที่ศุกร์ถอยหลังแล้วดาวมันทำมุมเสียหรือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าบ้านอะไรก็แล้วแต่ช่วงเนี้ยมันจะได้ของไม่ดีเพราะนั้นรอไปก่อนนะคะนู่นรอเป็นไปได้รอหลัง กลางเดือนกันยาค่อยว่ากันจะซื้อค่อยค่อยรอช่วงนั้นนะคะโอเค ต่อไป มาดูในเรื่องของไพ่กัน ว่าไพ่จะออกเป็นอย่างไร ไพ่เนี่ยมันก็จะขึ้นมา ขยายโหราศาสตร์ดวงดาวเนาะแต่ขึ้นอยู่กับว่า มันจะขึ้นชูโรงมาเป็นเรื่องอะไรก็แล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าไพ่เนี่ยจะขึ้นมาขยายชูโรงในเรื่องอะไรนะคะประจำเดือน กันยายนนะคะ โต๊ะอ่านไพ่ของนาราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะทุกคนเพราะนาราเดินทางต่างประเทศบ่อย มันอาจจะ <laughs> ทุลักทุเลนะคะแต่นาราก็จะพยายามหา เวลาแล้วก็หาพื้นที่มาอ่านคลิปแล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนนะคะ แต่อาจจะลงช้าหน่อยนะคะไม่ได้ลงคลิปเร็วเนาะเพราะว่า ไม่ได้ว่างเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า แต่นาราก็ยังทำ YouTube อยู่นะอย่าเพิ่งเลิกติดตามกันนะ แต่อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยเหมือนเมื่อก่อนหรือไม่ได้ลงคลิปเร็วเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีเวลาไงทุกคนแต่ตอนนี้นาราเดินทางข้ามทวีปอะ กว่าจะหายเจ็ตแลกกว่าจะไปเดทตัวเองได้ก็ใช้เวลาทุกคน เข้าใจนาราหน่อยนะ อยากจะไลฟ์สดมากเลยเอาจริงๆแต่ มันไม่มีเวลาเลยเวลาให้กับตัวเองยังไม่ค่อยจะมีเลยค่ะทุกคนค่ะ เห็นใจนาราด้วยนะ ไพ่ใบแรกนะ อัศวินถือไม้เท้า The Fool The Moon ห้าถ้วย หนึ่งไม้เท้า ว้าว The Sun อุ้ยไพ่ดี The Sun มาคือดีเลยเลิศ Seven of Swords เจ็ดดาบ หนึ่งดาบ โอ้ยไพ่ความคิดเยอะไปเปล่า คิดเยอะคิดมากนะเดือนนี้เนี่ย โอเค รู้สึกไพ่ชูโรงมาจะเป็นในเรื่องของความคิดแล้วก็ emotion emotion ล้วนๆเลยนะคะ emotion มาเลยมาเต็มมากแล้วก็ความคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนาราเห็น energy ของความเครียด ความกดดัน emotional คิดเยอะคิดมากขึ้นมาในตำแหน่งอดีตแล้วก็ตำแหน่งณปัจจุบัน บางทีเนี่ย นาราอยากจะให้ปล่อยวางเนาะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือแต่ละคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันแต่มันมีเรื่องอยู่เรื่องนึงที่ติด อยู่ในห้วงอารมณ์ความรู้สึกของชาวลัคนากุมราศีกุมนะตอนนี้ที่ทำให้คุณคิด แล้วคิดอีกคิดไม่ตกแล้วก็เอามาเสียอกเสียใจอ่ะมันเหมือนกับยังไม่ปล่อยวางอ่ะ บางทีเนี่ยสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอ่ะให้เราทิ้งไว้ในอดีตเนาะอย่าเอามามีผลกระทบกับปัจจุบันเนาะนาราพยายามพูดกลางๆเนาะเพราะแต่ละคนเจอปัญหาชีวิตไม่เหมือนกัน energy ณปัจจุบันเนี่ยคุณดีมากเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเผชิญอยู่มันกำลังจะผ่านไปแล้ว คุณจะผ่านไปแล้วเนี่ยผ่านไปได้แน่นอนแล้วผ่านไปอย่างมีกำลังใจและคุณจะกลับมาเป็นคุณคนเดิมได้แน่นอน มีการเริ่มต้นใหม่ energy ของการเริ่มต้นใหม่เข้ามา มี The Sun รอในตำแหน่งอนาคต คุณจะกลัวอะไร นะคุณจะกลัวอะไร The Sun เข้ามาในตำแหน่งอนาคตเนี่ยสิ่งดีๆมันรอคุณอยู่ข้างหน้า แต่ณตอนนี้คุณยังไม่ปล่อยวาง อารมณ์ความรู้สึกและความเสียใจนะคะที่คุณเผชิญอยู่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือแม้กระทั่งในเรื่องปัญหาของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะนาราอ่านในภาพรวมเพราะว่ามันขึ้นมาทุกเรื่องเลย นะแต่หลักๆแล้วเนี่ยนารามองว่ามันเกิดมาจากความคิด คุณอาจจะรู้สึกว่าใครก็ไม่จริงใจ โดนหักหลังนะเจอคนที่แบบคอยแทงข้างหลังคุณก็ได้นะคนเลยรู้สึกว่าทำไมมันมีแต่คนแบบ ไม่ดีเข้ามาในชีวิต หรือเจอคนไม่ดีเข้ามาในชีวิต มันเป็นเรื่องของอดีตปล่อยไป คุณไปทำอะไรมันไม่ได้นะคะนารากำลังจะบอกว่าคนที่คิดไม่ดีกับเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเอง ให้มาโฟกัสที่คุณเนี่ย energy เป็น Knight of Wands เนี่ย energy ของคุณนะคะดวงของคุณเนี่ยมันกำลังจะขยับไปอีก step หนึ่งมันกำลังจะเดินหน้าแล้ว phase ใหม่เข้ามาแล้ว นะการเริ่มต้นใหม่การ เขาเรียกอะไรสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณยังมันยังมาไม่ถึง คุณกลัวแค่ว่าอนาคตที่คุณจะไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณจะเป็นยังไงคุณคิดไปถึงดาวอังคารแล้วทั้งๆที่คุณยังไม่แม้แต่ จะเริ่มต้นด้วยซ้ำอ่ะเข้าใจไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์นะคะมัน มันคุณคิดไปล่วงหน้าค่ะมันเลยกลายเป็นว่าคุณคิดแล้วคิดอีกคิดแบบย้ำคิดย้ำทำเพราะนั้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวนะคุณผ่านมันไปได้และผ่านมันไปได้แบบ แบบดีแบบสดใสแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือ The Sun ขึ้นมานะแต่คุณต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตคนที่พูดที่ทำร้ายจิตใจคุณหรือคนที่แทงข้างหลังคุณเนี่ยอย่าไว้ใจคนง่าย มันยังมีคนที่ยังคิดไม่หวังดีกับคุณอยู่ คอยจ้องนะคะที่จะนินทาติฉินนินทาหรือขโมยผลงานของคุณนะคะเพราะนั้นมีอะไรเนี่ยนะคะไม่ต้องไปแชร์กับคนอื่นซะทุกเรื่องเรื่องบางเรื่องเราก็เก็บไว้บ้างนะคะโดยเฉพาะเรื่องที่มันจะนำมาซึ่งสร้างซึ่งผลงานให้เราสร้างสิ่งดีให้เราอ่ะบางทีเราก็ไม่ต้องแบบไปบอกแผนการอะไรต่างๆนานาให้คนอื่นรู้หรอกมันเหมือนกับเราเอาแผนรบไปบอกศัตรูอ่ะพอเข้าใจไหมคนคนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจริงใจกับคุณในระดับไหนเดี๋ยวเขาก็มาแว้งกัดคุณทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ อันนี้คือพูดกลางๆไปก่อนในเรื่องของการงานทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายผ่านไปด้วยดีนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลสิ่งที่ต้องระวังระวังคนแค่ไม่หวังดีติฉินนินทาแล้วก็ขโมยผลงานนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะสิ่งที่นาราอยากจะระวังให้ระวังนิดนึงถ้าใครตัดสินใจเปลี่ยนงานนะคะหรือลาออกจากงานยังไม่อยากให้ลาออกช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่อยากให้ออกมาว่างงานก่อนเพื่อหางานไม่ดีเลย เพราะมีโอกาสมากที่คุณจะว่างงานนานเหมือนกันนาราอยากจะให้คุณอดทนกับที่เก่าไปก่อนนะคะแล้วรอจนกว่าจะมีบริษัทนะคะตกลงบริษัทใหม่ตกลงรับคุณเข้าทำงานถึงไปแจ้งลาออก อย่างนั้นจะดีกว่านะคะเนาะยังไงถามว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาไหมไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนเนี่ยในไพ่เนี่ยคุณประสบความสำเร็จคุณสุขสมหวังแน่นอนมีไพ่เดอะซันขึ้นมาในพื้นดวงเนี่ยนาราบอกเลยว่าสมหวัง แต่กว่าจะผ่านไปได้มันต้องผ่านบททดสอบนิดนึงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเรื่องของ เอ่อการเงินนะคะไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นมาว่ามันถึงขั้นแบบจะแย่แต่ว่ามันเหมือนกับรายจ่ายเยอะระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะมันเหมือนกับว่ามีรายจ่ายมากกว่ารายรับก็ได้หรือบางทีเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่เหลือเก็บก็ได้นะคะก็ manage การเงินดีๆแล้วกันในช่วงเดือน กันยายนนะคะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนาราอยากจะให้หลายๆคนนะที่ยังไม่ move on หรือ move on ไปวงกลมเนี่ยนะคะออกมาจาก comfort zone ของตัวเองก้าวข้ามผ่านจากอดีตที่มันเจ็บปวดออกมาซะบางคนเนี่ยยังพยายามไปส่องแฟนเก่าไปดูเรื่องเก่าๆไปแบบว่านึกถึงเรื่องเก่าๆที่มันเหมือนเอามีดมาแทงตัวเองอะ คุณกำลังเอามีดมาแทงตัวเองทั้งๆที่ คนคนนั้นเขาทิ้งมีดไปแล้วแต่คุณดันไปหยิบมีดนะคะมาแทงตัวเองต่ออย่างเงี้ยซึ่ง มันไม่ได้มีผลดีนะ กับตัวคุณเองค่ะมีไพ่ห้าถ้วยเข้ามาเขาบอกว่าสิ่งดีๆเนี่ย มันมีอยู่นะบางทีเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาแต่ว่า energy ของคุณน่ะที่คุณยังไม่ลืมคนเก่าๆเนี่ยมันบล็อกสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยมันบล็อกสิ่งใหม่ๆเข้ามาซึ่งมันกำลังจะเข้ามา energy เป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเข้ามาด้วยราศีสิงห์ด้วยนะคะเนี่ย The Sun เข้ามาเข้ามาแล้วดีมากนะราศีกุมเนี่ยก็มาเนี่ยราศีเดียวกันกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ว่าคุณบล็อก บล็อกตัวเองไว้ขังตัวเองไว้อยู่กับอดีตเพราะฉะนั้นเคลียร์ energy เก่าออกไปนะคะแล้วก็คนที่คุยหลายคนคุณคุยนะระวังรถไฟจะชนกันนะคะ เตือนไว้ก่อนถ้าใครทำคิดไม่ซื่อหรือทำอะไรไม่ซื่อนะคะระวังนะความจริงจะปรากฏนะคะหรือมีคนถูกจับได้นะคะว่าคุณโกหกหรือแอบทำอะไรลับหลังอันนี้ก็เตือนไว้ก่อนเนาะสำหรับคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะมีเกณฑ์การเดินทางนะคะนี่เดินทางท่องเที่ยวนะคะหรือได้รับข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์การมีบุตรมาแล้ว เนี่ยนะคะ The Sun เข้ามาเนี่ยมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะชีวิตคู่นะคะยังเขาเรียกอะไร The Sun เข้ามาเนี่ยชีวิตคู่แสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ happy อ่ะไม่ถึงขั้นหวือหวาไม่ได้แย่นะแต่ก็ happy มีความสุขกันดีนะพอเขาเรียกนะสมฐานะตามอะไรนะตามสภาพ ตามสภาพกันไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแย่ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คืออาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็ manage ในเรื่องของการเงินให้ดีก็แล้วกันนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ดวงประจำเดือนกันยายนเนาะสำหรับชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมภ์หวังว่าการอ่านดวงแบบนี้จะถูกใจทุกคนทุกท่านนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ แต่นาราอยากทำคลิปแบบเวนี้ดีกว่านะคะ ดีกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์มันจะได้หลากหลายถึงทุกคนนะคะ แล้วก็มันจะได้ละเอียดกว่าดวงความรักด้วยเข้าใจไหมเพราะว่าดวงความรักมันอ่านมันก็ได้แค่ดวงความรักเข้าใจไหมคะ แต่ถ้าอ่านอย่างนี้มันได้ทั้งดวงความรักได้เรื่องอื่นๆในในแง่อื่นของชีวิตเราด้วยเนาะ แบบนี้มันดีกว่านะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นาราด้วยการกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้นารากดกระดิ่งกิ้งๆ และคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ไม่คอมเมนต์ก็กดหัวใจกดอะไรก็ได้ค่ะ ที่แบบว่าให้เป็นคอมเมนต์นะคะ ช่องนาราจะได้โดนดันกับเขาบ้างนะคะ จะได้มีกำลังใจทำต่อบางทีเนี่ย มันไม่โดนดันมันก็ท้อแท้นะคะ ทุกคนเพราะว่าทำคลิปมันใช้ energy เยอะมาก มันไม่ใช่แค่ใช้คำพูด มันอัดคลิปมันตัดต่อมันอัปโหลด energy มันเยอะมากค่ะทุกคนนาราอยากได้กำลังใจนะคะ อย่างน้อยก็แค่คอมเมนต์รูปหัวใจนะคะ หรือว่ากดนิ้วโป้งอะไรก็ได้นะคะ ที่แบบว่าเอ่อคอมเมนต์น่ะเอออยากให้มีคอมเมนต์เยอะๆนะคะเนาะนาราจะได้โดนช่องนาราจะได้โดนดันกับเขาบ้างนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในดวง ประจำเดือน ตุลาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ